ข่าวดีแชร์ได้
ฮีโร่ไม่ต้องมีพลังวิเศษ
นุ่นลึกกว่านี้หน่อย
คำว่าฮีโร่ไม่ต้องมีพลังวิเศษ แค่สองมือเปล่าก็เป็นได้ คือเรื่องจริงที่เราเห็นได้จากสังคมไทย ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งแชร์เหตุการณ์ช่วยทำ CPR ให้คนป่วย ที่คาดว่าน่าจะเป็นลม ดูท่าทางน้องแล้ว ถือว่าเป็นมืออาชีพ และได้รับการฝึกฝนมาเลยนะคะ นี่แหละที่มาของคำว่าฮีโร่ไม่ต้องมีพลังวิเศษ แค่สองมือเปล่าก็เป็นได้ ขอบคุณน้องนักเรียนมากๆนะคะ ที่มาช่วยทำ CPR ช่วยผู้ป่วย เห็นไหม สังคมจะน่าอยู่ ถ้าเรามีน้ำใจให้กัน